ท่านจุลพันธ์ N3 ลองขายในเป๋าตังก้อนยอดขายเยอะแน่ไม่อยากยกเลิกคือ เรื่องนี้เดี๋ยวคุยกันติดค้างไว้ เพราะว่ามีโอกาสที่ถึงเวลาแซนด์บ็อกซ์จะไปถึงเมษา ที่เขาขายผ่านร้านสลากแปดสิบบาทเท่านั้นสี่ร้อยห้าสิบกว่าจุดนะ แล้วมันขายไม่ดี อ่าจริงๆมันต้องใช้คำว่าหาซื้อไม่ได้ด้วย คือมันซื้อยาก มันก็เลยมีผลอาจจะมีการพิจารณาทบทวนว่าจะเลิกไหม อ่าโดยที่ข้อสำคัญก็คือ มีท่านเขียนมาว่าเอามาขายในเป๋าตังก้อน รับรองว่ายอดขายเยอะแน่ไม่อยากให้ยกเลิก คือตอนนี้เนี่ยกองสลากกับกระทรวงการคลังเกรงว่ามันจะกระทบกับยอดขายสลากปกติ ก็หมายถึงสลากใบกับสลากหกหลักแอปเป๋าตังนี่แหละ เดี๋ยวมันจะมาตีกันเอง อ่าเป้าหมายจะต้องไปต่อสู้กับหวยใต้ดิน เพราะฉะนั้นจึงต้องระมัดระวังรอบคอบเขาอ้างอย่างนั้นซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยนะ คือถ้าจะวัดกับหวยใต้ดินเนี่ยมันต้องวัดทางแอปเป๋าตังนี่แหละ เพราะอะไร หวยใต้ดินเนี่ยมันสะดวกเหลือเกินท่านผู้ชมเทียบได้ยังไง กรณีซื้อผ่านร้านสลากแปดสิบบาททำแซนด์บ็อกซ์ ซื้อยาก อ่าหวยใต้ดินเนี่ยโทษเถอะ แค่เดินออกไป อ่าที่ไหนมีขายหวยนี่เผลอๆพุ่งเข้ามาแล้ว อันนี้เป็นความจริง อ่าเพราะฉะนั้น อ่าไปใช้วิธีนี้มันวัดไม่ได้ ถ้าจะสู้กับหวยใต้ดินต้องไปอีกวิธีหนึ่ง แอปเป๋าตังไปเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าจะกระทบกับยอดขายสลาก อ่าออนสลากใบแปดสิบบาท แอล หก ปกติไหม ก็กระทบแหละ เพราะเงินในกระเป๋าก็มีแค่นี้เนี่ย แต่ความมัน มันคนละอารมณ์ กรณีสลากหกหลักเนี่ยมันมันตรงที่ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง แต่กรณีเลขสองหลักสามหลักมันมันตรงที่ มันลุ้นความฝัน กับเหตุการณ์บ้านเมือง คือเอาตัวเลขมาเล่นเลขท้ายอ่ะพูดง่ายๆมันลุ้นกันคนละแบบ อันนี้ท่านผู้ชมถามเข้ามาผมก็ระหว่างนี้ก็แสดงความคิดความเห็น ออนไลน์กันหมดแล้วใต้ดินนั่นเห็นไหม เห็นไหม จริงเหรอ อืม ตอนนี้หวยใต้ดินออนไลน์อยู่แล้วนั่น แล้วจะไปขายอยู่ ต่อให้หนึ่งพันร้านค้าเลย คุณก็ไม่มีทางสู้หวยใต้ดินมันวัดไม่ได้ อ่าถ้าจะวัดต้องวัดกันตรงเป๋าตังเลยท่านผู้ชม ไหน กับอีกวัตถุประสงค์หนึ่ง เขาต้องการจะให้โอกาส กับคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางได้ขาย อืม N สาม ควรขายในทางรัฐหมายถึงแอปทางรัฐเหรอ อืม ต้องทำหวยบนดินเหมือนเมื่อก่อนถึงสู้ได้นั่นไง เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนขายเขียนเบอร์เลย แต่ตอนนี้ออนไลน์ยิ่งสะดวกเลยแต่เขาไม่วัดไง เขาไม่กล้าวัดใจยังไม่ได้อยู่ ใช่ไหม กลัวจะไปกระทบกับเลขหกหลักอันนั้นรายได้หลักของกองสลากเลย อภิยุทธ์ครับเตือนเรื่องฝุ่นด้วยครับเตือนเลย เอาณขณะนี้เก้ามกราคม ทีมงานวัดไปถึงสิบโมงเลย จะบอกจนจบรายการเลยเพราะถือเป็นวาระสำคัญมาก คุณภาพอากาศกทมดัชนี เอ คิว ไอ ร้อยกว่ามาตลอดร้อยหกสิบกว่ามาตลอดต่อเนื่องตั้งแต่ตีห้าหกโมงเจ็ดโมงและแปดโมง นี่ ขณะที่ สิบอันดับ สีแดงหมดเลยของประเทศไทยเนี่ย เอ๊ะดูภาพรวมไทยอันดับที่เท่าไหร่ของโลก เมื่อวานนี้อันดับเก้ามั้ง เอาเนี่ย ก็กลุ่มกลุ่มเดิมกทมกับปริมณฑล อันดับหนึ่งคือมหาชัย สมุทรสาคร นครปฐมนครชัยศรีกทมก็มีบางขุนเทียนทวีวัฒนาบางบอนสาทร บางกอกใหญ่ เนี่ย อาสมุทรสาครอีกนิดเดียวก็สีม่วงนั่นน่ะ ร้อยเก้าสิบเก้า นอกจากนั้นชลบุรีตัวเมืองหนักอยู่นะฮะร้อยเจ็ดสิบห้า นนทบุรีขาประจำอยู่แล้วบางใหญ่ อืม อ่าระหว่างรอท่านผู้ชม ไหน ถูกหวยทั้งทีต้องมาแบ่งอีกเป็นผมก็ไม่ซื้อ
อ๋อ N3 อะเหรอคะ
เอามันคนละหลักการ
แต่จริงๆนะเงินรางวัลมันก็ไม่ค่อยจูงใจไงคะ คนได้ สี่พัน สามพัน อย่างเงี้ย
อ่าพี่ไม่ได้ตามเลยทำไมน้องติดตามขนาดนั้นเหรอ
หนูเลงอยู่ว่าใครได้เท่าไหร่บ้าง
ฮะ เอ่อมันต้องเทียบด้วย
อืม
เอาแต่น้องพูดกันตรงๆอ่าข้อดีก็คือเลขเต็ง
ค่ะ
อ่าเวลาหวยใต้ดินเนี่ยอั้น
อั้น
ไม่งั้นก็จ่ายไม่ครบ
แต่ครึ่งเดียว
เอ่อไม่อย่างนั้นก็ ไม่จ่ายเลย
ก็คือไม่รับ
เออ เอาไหน
เงินผู้สูงอายุออกวันไหนหมื่นบาทใช่ไหมคะ ก่อน ยี่สิบเก้า มกราค่ะ
อืม อ่ะไปทำพร้อมเพย์ให้พร้อมเถอะ
อืม
ตรวจสอบตัวเองให้ดีก่อน
ค่ะ
ว่ารายได้ไม่เกินแปดหมื่น แปดแปดแสนสี่หมื่นบาทต่อปี
แปดแสนสี่ ค่ะ
ซึ่งยื่นสรรพากรไปแล้ว
ใช่
และเงินฝากไม่เกินห้าแสน
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดไปลงทะเบียนเอาไว้แล้วตอนที่เขาเปิดให้ลง
ใช่
ถูกไหม
ถ้าไม่ได้ลงก็คือถึงแม้คุณจะผ่าน สอง เกณฑ์นี้ก็ยังไม่ได้นะคะ
ถ้าถ้าไม่ได้ลงไว้เป็นอันจบ
ค่ะ
แล้วพูดถึงก็พูดเถอะ ตกลงคนไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยลืมไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ลงทะเบียนกันเลย
ฮะ เออนี่สงสัยมีเฟสสี่อ่ะ ถ้าดูเขาลางนะ
อืม
ฮะ
อืมค่ะ เพราะว่ายังไม่มีใครฟันธงว่ามีแค่สามเฟสนะคะ
อืม นี่ตอบเรื่องหวยมากันบานเลย
นี่ไง ใช่ คุณผู้ชมบอกว่ามัน มัน มันได้รางวัลมันไม่จูงใจจริงๆ
อืมไหน
มันหารเยอะอะ นี่ไง <gasps> บอกว่าเลขเต็ง N3 เนี่ย หารเยอะอยู่ดี เผลอๆใต้ดิน ครึ่งหนึ่งที่เขาจ่ายยังได้มากกว่า
ฮะ
คุณผู้ชมบอก เออ ใช่ เห็นไหมคะ
อืม คือส่วนหนึ่งเพราะคนซื้อน้อยด้วยนะน้อง
อ่า เอ๊ะ แต่ยิ่งซื้อน้อยมันก็จะยิ่งได้มากสิคะ
ไม่หมายถึงซื้อเลขน้อยอันนี้ได้มาก
อืมอืมอืม
แต่เขาเรียกว่า
ภาพรวมของการซื้อ
ภาพรวมของตลาดเลยอ่ะคนที่ซื้อเยอะๆอ่ะ
อืม
เงินจะเพิ่ม
อ่าใช่
อ่าเพราะฉะนั้นต้องโทษนี่ด้วยแซนด์บ็อก
อ่า จุดขายมันน้อยไป
เออคือจะไปเทียบหวยใต้ดินได้ยังไงกัน ซื้อยากเทียบกับซื้อโคตรง่ายเลย อ่ะน้องไม่เชื่อน้องเดินออกไป
ซื้อได้เลยตรงนี้
ไม่ใช่ ลงไปข้างล่างสักนิดหนึ่ง แล้วเดินออกไปริมถนน น้องตะโกนบอกมีหวยขายไหมเดี๋ยวจะพุ่งมาเลย ย้ายถึงขนาดเดินไปจากห้องไม่มีหรอก
<laughs> ไม่มี ที่นี่ไม่มี
ฮะ
ไม่มีเลยค่ะ
ฮะ
ไม่มีเลย ที่นี่ไม่มี ไม่มี
มีไหมอ่ะให้มาดูวันที่สิบหกกับวันที่สามสิบอ่ะวันที่อ่ะวันที่หนึ่ง
ไม่มี
อ่ะเป็นยังไง <laughs> ฮะ
<laughs>
เขาไปซื้อออนไลน์เว็บพนันกันหมดแล้วนั่น
อ
เห็นไหมื
ม
เออ
อืม อืม
อืม อ่ารอก่อนรอก่อน อ่าฝุ่นอย่าลืมนะ เป็น mission เลย
โอ้ แต่ฝุ่นนี้เรื่องใหญ่มากเลยนะคะ
เป็น mission
<coughs>
เอาเดี๋ยวรอท่านผู้ชมก่อนกรุณาเร่เข้ามา เร่เข้ามากดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อจะได้เริ่มต้นได้เร็ว อ่าท่านผู้ชมช่วยผมสักนิดหนึ่ง ช่วยสักหน่อย น้องไบร์ทเสียงสูงไม่มี น้องจริงมีไหม
ไม่มี
อ่าสมมติพี่จะซื้อกับน้องได้ไหม
หนูไม่ใช่เจ้ามือ
ไม่หมายถึงฝากซื้อ ฮะ
เดินออกไปตรงนี้เลย <laughs> มีหลายเจ้า
น้องอย่าไปพูดอย่างนี้สิ
<laughs>
ฮะ
ตรงนี้หมายถึงข้างนู่นออกตึกไปอะค่ะ
ไหน <laughs>
เดี๋ยวคุณผู้ชมคันไหม คันจมูกคันอะไรไหมคะคันคอคันจมูกเนอะ
ฮะ เอาจริงๆนะ
<coughs>
อ่าไม่ต้องใช้ก็ได้นะไออ่าแอปเป๋าตังค์อ่ะ เปิดใหม่เลยให้มันรู้กันไปเลย ตั้งชื่อไปเลย N3 ใช่ไหม เป็นของรัฐบาลใช่ไหม รัฐบาลแปดแปดแปด
<laughs> เออ
หวยบนดินนะ
โอ้ยรับรองเลยเพราะว่าเลขแปดแปดแปดมันเป็นเลขนำโชคเลขมงคลใช่ไหมคะ
แค่ชื่อก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว
เออแปลว่าดีนะคะ
ฮะ อาเสนอกองสลากท่านผอ.หนุนใช่ไหม
พันโทหนุนสันตนาคม
อาท่านพันโทหนุนหรือท่านปลัดกระทรวงการคลังประธานบอร์ดกองสลากก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
อาท่านวรน อาถ้าจะสู้กับหวยใต้ดินจะวัดกันท่านมีเวลาก่อนจะตัดสินใจเมษายนนี้ วัดกับหวยใต้ดินสักที เปิดเลย อ่าเป็นกรณีเว็บขึ้นมาใหม่ รัฐบาลแปดแปดแปด
รับรอง รับรอง
ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> เอาไหน
เนี่ยคุณผู้ชมยังชอบเลยเห็นไหมคะ
<laughs> เอา
<chuckles>
มันคือส, สลากถูกต้องถูกไหม
ใช่
อ่า
รัฐบาลแปดแปดแปด
อ้าว แต่ไม่ได้รัฐบาลนี้เพิ่งทำนะเขาก่อร่างสร้างตัวมันแต่รัฐบาลประยุทธ์แล้ว
อืมค่ะ
เดี๋ยวเคลมกันอีกอะ
ค่ะ
ใช่ไหม เอออันนี้หมายถึงถ้าจะวัดกับหวยใต้ดินเพื่อจะให้เห็นผล
อืม
อาจเชื่อผมเถอะทำสักสามสี่งวดเดี๋ยวก็รู้แล้ว ใช่ไหม
ค่ะ อืม
อืม
นี่
ล่าสุดสมุทรสาครสองศูนย์ห้า เอ คิว ไอ แล้วม่วงแล้วครับเห็นไหม้แป๊บเดียวมันม่วงนั่นน่ะ
โอ สีม่วงคือมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อทุกคนนะคะ
อืม
โอ้โหคุณภาพอากาศเรา
เอารอท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งทำไมถึงยังคุยกันเรื่อยเปื่อย อันนี้ถือเป็นการคุยเรื่อยเปื่อยใช่ไหม
<chuckles> หลอกคุณผู้ชมเข้ามา
อืม เอานี่
อืม
อ่าไหน
เออเดี๋ยวต่อ
โอ้นี่ส่งพิกัดเข้ามาเลย อ่าไม่ต้องส่งหรอก
จะได้ไม่ต้องก้ม
อ่าใครก็รู้พิกัดมีทุกที่แหละหวยใต้ดินน่ะ ใช่ไหมไม่ต้องส่ง อ่าต้องมีเพลงประกอบด้วย
เพลง
เอาแล้ว เอาเวลาพวกเว็บพนันจะมีเพลงประกอบตะดังตังตังตะดังตังตังอะไรประมาณนั้นน่ะ ใช่ไหม
<laughs> เพลงอะไร <laughs> ใช่เหรอคะ
ฮะ เว็บพนันน่ะ
เหรอเอายังไงนะคะ
พี่ก็จำไม่ได้ อะไรที่อะไรออนไลน์อะไรประมาณนี้ มันหลุดเข้ามานะไม่ได้เล่น <laughs> คือท่านผู้ชม พูดกันตรงๆนะ หาง่ายยิ่งกว่าเดินออกไปแล้วไปเจอใครอีก ไอ้เว็บพนันเนี่ย
อืม
จริงๆ
ก็จริงก็จริงค่ะ
<laughs> มีข่าวทักษิณไหมวันนี้ ดูหนังเถื่อนบ่อยละสิพิยุทธ
แล้วมันก็เด้งขึ้นมาใช่ไหมคะ
มันเด้งขึ้นมาเอง อืม นี่ท่านผู้ชมคนแรกไม่น่านับเลยไม่น่าทักมาเลย ใช่ไหม
เรื่องหวยอะเหรอคะ
อ่าเพราะเขาบอกคือวิงวอนว่าอย่าเลิกเพราะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์วันก่อนวันอังคารบอกว่ามีเค้าลางนะ
<clears throat> ใช่
ถ้าทำแล้วไม่ work เนี่ยอาจจะเลิกนะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
อืม
อ่าท่านผู้ชมวิงวอนเข้ามาเลยอย่าเลิกอ่าถ้าต้องการทางเลือกใช่ไหม เออ อ่าแล้วเวลาขายได้น้อยเนี่ย โอกาสที่เงินรางวัลมันก็น้อยด้วยเชื่อพี่เพราะถ้าขายเป็นการทั่วไปมากเท่าไหร่คนก็จะซื้อเลขอื่นเยอะ
ใช่ อืม ค่ะ
อืม ยิ่งขายจำกัดเนี่ย ไอ้ตัวเลขมันจะจำกัด
ยิ่งยิ่งน้อย
เพราะเหมือนกับว่าคนที่มุ่งมั่นมากๆนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
คนที่มุ่งมั่นมากๆส่วนจะมีเลขแต่งอยู่ในใจ
ค่ะ
เออหรือประมาณว่าหวยใต้ดินไม่รับ
อืม
เลยไปซื้อ
อืม
เออ คนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงยาก